สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหรคลายทุกข์นะคะ เป็นประจำทุกวันเวลาดีๆแบบนี้บ่าย2 โมงเป็นต้นไปค่ะกดิฉันแปงรำวิลาสิณีเมืองโคตรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ รายการของเราก็ยังคงทำการตรวจเช็คดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ การเรียนเรียกว่ารายการของเรานะคะ ดูให้หมดครบถ้วนเลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจอยากจะโทรมาสอบถามดูดวง เรียกได้ว่าเช็คดวงกันสดๆเนี่ย สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-107-3995 และก็ 02-107-3998 ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง Facebook ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ไม่สะดวกในการโทร สามารถ search Facebook คำว่ามูเตลู แล้วก็พิมพ์ข้อความผ่านทาง Inbox หรือว่า Facebook Live กันได้ และก็เรียกได้ว่าเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันพฤหัสเราจะอยู่กับศาสตร์ของไพ่ออราเคิลกับอาจารย์ยิ้มยิปซีทอล์คค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าเราก็ยังคงเสิร์ฟความ แม่นตรงเป๊ะสำหรับเกี่ยวกับการดูดวงสำหรับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ยังคงทำการตรวจเช็คดวงชะตา 12 นักษัตริย์กันเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
มาเริ่มกันที่ปีชวดกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับผมสำหรับปีชวดนะครับท่านที่เกิดปีชวดในวันพรุ่งนี้นะครับท่านจะมีปัญหาเข้ามานะครับในส่วนเรื่องของปัญหานั้นจะต้องแก้ไขนะครับรวมถึงจะต้องจำทนแบกรับกับภาระงานและก็หน้าที่แทนคนอื่นนะครับโดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับให้คุณรู้จักกันเรื่องของการวางแผนและก็เรื่องของการปล่อยวางครับแล้วก็รวมไปถึงการที่โหมงานหนักมากเกินไปนั้นอาจจะทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพก็เป็นได้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ปีนักษัตริย์ฉลูกันดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับผมสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูในวันพรุ่งนี้นะครับท่านจะได้รับข่าวดีสิ่งที่รอคอยจะสมหวังนะครับมีการตกลงเจรจารวมถึงการทำสัญญาต่างๆนะครับแล้วก็ เกิดการร่วมลงทุนแบ่งและจัดสรรผลประโยชน์ได้อย่างลงตัวครับ
โอเคค่ะ มาต่อกันที่ปีขานค่ะอาจารย์
สำหรับท่านที่เกิดปีขานในวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านจะเกิดภาวะเครียดความวิตกความกังวลนะครับแล้วก็ถูกกดดันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงาน ปัญหาที่มีนะครับยังไม่ได้รับการแก้ไขมีค่าใช้จ่ายรุมเร้าเข้ามาหลายทางครับวันพรุ่งนี้ให้หนักแน่นรู้จักปล่อยวางครับเพราะว่าการที่คิดมากไปและเครียดกังวลมากเกินไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรของท่านได้เลยนะครับปล่อยวางนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะมาต่อกันที่ปีนักกษัตริย์สุดท้ายในช่วงนี้นะคะปีเถาะค่ะอาจารย์
สำหรับท่านที่เกิดปีเถาะนะครับวันพรุ่งนี้สิ่งที่คิดและก็วางแผนไว้ยังไม่เป็นไปตามหวังครับควรอยู่นิ่งๆนะครับให้ชะลอเรื่องของการลงทุนแล้วก็หากเลี่ยงไม่ได้เนี่ยให้พิจารณาเงื่อนไขแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยให้รอบคอบรอบด้านก่อนที่ท่านจะตัดสินใจครับ
โอเคค่ะเรียกได้ว่าในช่วงแรกก็ครบไปแล้วสำหรับ4ปีนักกษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นปีชวดฉลูขานเถาะเนี่ยเรียกได้ว่าครบไปแล้วสำหรับดวงชะตาของท่านในวันพรุ่งนี้นะคะ เช่นเคยค่ะอาจารย์เราก็ยังคงเปิดสายรับหน้าไมค์กันเหมือนเดิมที่เบอร์โทรศัพท์ 02-107-3995 และก็ 02-107-3998 ค่ะถ้าเกิดผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะดูดวงเนี่ยรีบโทรเข้ามาเลยไม่งั้นช้าอดเนี่ยเสียใจไม่รู้ด้วยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านเนาะมีคำถามอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสามารถโทรมาสอบถามในรายการได้นะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยคำถามก็ขอให้แค่แบบชัดเจนตรงประเด็นแล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อให้การพยากรณ์นั้นมีความแม่นยำครับโทรมาได้ตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อย่างเช่นถ้าเกิดคนมีคู่ก็ระบุความรักก็ระบุไปเลยว่าโสดหรือว่ามีคู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ก็คือถ้าใครที่มีความรักนะครับก็คืออาจจะแบบว่าเหมือนแจ้งด้วยว่าเราเนี่ยมีสถานะเป็นอย่างไรมีคนคุยมีคู่แล้วหรือว่าคือโสดสนิทนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้ครับ
โอเคค่ะงั้นมาตอบคำถามทาง Facebook ดีกว่า